ปุ๋ยหมักแบบเร่งด่วน เป็นปุ๋ยที่เราทำแล้วใช้เวลาหมักไม่นาน แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้ ประสิทธิภาพของปุ๋ยก็เทียบเท่ากับปุ๋ยหมักโดยทั่วไปสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมปุ๋ยคอกเก่า ใส่ลงไปในภาชนะผสมก่อน วัตถุดิบต่อไปก็จะเป็นลำเราจะเติมลำลงไป 3 กิโล จากนั้นเราก็จะทำการผสมให้ลำกับปุ๋ยคอกเก่าเข้ากันให้ดีก่อน ขั้นตอนต่อไปให้เรามาเตรียมส่วนที่เป็นน้ำเติมกากน้ำตาลลงไปเพื่อที่จะคนให้เข้ากันกับน้ำก่อน เติมจุลินทรีย์ลงไป เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่ทำมาจากสารเร่งซูเปอร์พอดหนึ่งต่อจากนั้นนะครับเราจะนำเอาน้ำที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยมาลดลงในปุ๋ยหมักของเรา เมื่อเราเติมน้ำลงไปแล้วให้เราลองคนดูก่อน เพื่อที่จะให้ความชื้นเนี่ยกระจายตัวให้ดี หลังจากที่เราผสมเข้ากันดีแล้ว สามารถทดสอบปุ๋ยหมักของเราได้ ลักษณะของปุ๋ยหมักก็คือ เราสามารถที่จะกำให้มันติดกันเป็นก้อนได้ เวลาเราใช้มือขยี้เขาก็จะแตกออกจากกันนำไปบรรจุในกระสอบเพื่อทำการหมักใช้เชือกรัดปากถุง ต่อจากนั้นเราก็จะใช้เวลาหมัก 7 วัน ก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย ลักษณะของปุ๋ยหมักที่เป็นแล้วก็จะมีความละเอียดมากขึ้น ปริมาณในการใช้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของต้นไม้ที่เราจะนำไปใช้งานด้วย อย่างกระถางหนึ่งก็เราก็ใช้ประมาณ 1 กำมือ และนอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังสามารถที่จะนำไปผสมดินปลูกนำไปเตรียมแปลงปลูกได้สำหรับประโยชน์ของปุ๋ยสูตรนี้นะครับก็คือเป็นการเติมธาตุอาหารลงไปให้กับพืชให้พืชสามารถที่จะนำธาตุอาหารที่มีอยู่ในปุ๋ยหมักเนี่ยนำไปใช้งานได้อย่างรวดเร็ว เพื่อช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตช่วยในการติดดอกออกผลได้ดีขึ้น ยังเป็นการเติมอินทรีย์วัตถุลงไปในดิน เพื่อที่จะให้ดินมีความร่วนซุย สามารถอุ้มน้ำได้ดีรักษาความชื้นได้ดี แล้วก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์เทคนิคการทำปุ๋ยหมักแบบเร่งด่วนเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำปุ๋ยหมักแบบเร่งด่วนสำหรับปุ๋ยหมักแล้วนะครับหลายคนอาจจะไม่เป็นที่นิยมเนื่องมาจากว่าในการหมักเนี่ยจะต้องใช้เวลานานหมักหลายเดือนกว่าจะได้ใช้งาน แต่ในวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการทำปุ๋ยหมักแบบเร่งด่วน เป็นปุ๋ยที่เราทำแล้วใช้เวลาหมักไม่นาน แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้ ประสิทธิภาพของปุ๋ยก็เทียบเท่ากับปุ๋ยหมักโดยทั่วไป สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือปุ๋ยคอกเก่า ตัวนี้เราจะใช้ 20 กิโลเราสามารถที่จะนำมาใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นขี้ควายขี้วัวขี้หมูเราก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีลำ3 กิโล กากน้ำตาล 200 ซีซีจากนั้นก็จะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์เราก็จะใช้ 200 ซีซีเช่นเดียวกัน สุดท้ายก็จะเป็นน้ำเอาไว้ให้ความชื้นนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมปุ๋ยคอกเก่า ใส่ลงไปในภาชนะผสมก่อน ประโยชน์ของปุ๋ยคอกเก่านะครับจะเป็นแหล่งของธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็เป็นแหล่งของอินทรีย์วัตถุหลากหลายชนิดสำหรับปุ๋ยคอกนะครับเราเน้นว่าเป็นปุ๋ยคอกเก่า เพราะว่าปุ๋ยคอกเก่าเนี่ยก็คือผ่านการหมักมาแล้วระยะหนึ่ง เขาสามารถที่จะหมักด้วยตัวเขาเองอยู่แล้ว หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยคอกแล้วจะเติมลำลงไป 3 กิโลสำหรับลำนะครับเป็นแหล่งพลังงานของจุลินทรีย์แล้วก็เมื่อเกิดการย่อยสลายแล้ว เราจะได้ธาตุอาหารที่ค่อนข้างจะหลากหลาย แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อต้นไม้ จากนั้นเราก็จะทำการผสมให้ลำกับปุ๋ยคอกเก่าเข้ากันให้ดีก่อน หลังจากที่เราผสมเข้ากันดีแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปให้เรามาเตรียมส่วนที่เป็นน้ำเติมกากน้ำตาลลงไปเพื่อที่จะคนให้เข้ากันกับน้ำก่อนสำหรับกากน้ำตาลนะครับจะเป็นแหล่งพลังงานของจุลินทรีย์นะครับทำให้จุลินทรีย์สามารถที่จะขยายตัวได้ดีขึ้นแล้วก็เป็นตัวเร่งสำหรับการขยายตัวของจุลินทรีย์อีกสำหรับคนที่ไม่มีกากน้ำตาลนะครับสามารถที่จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้หรือจะไม่ใส่เลยก็ได้ใช้เฉพาะที่มีหลังจากที่เราคนกากน้ำตาลกับน้ำเข้ากันดีแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะเติมจุลินทรีย์ลงไปเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่ทำมาจากสารเร่งซูเปอร์พอดอ1ซึ่งจุลินทรีย์จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการย่อยสลายสำหรับคนที่ไม่มีก็สามารถใช้เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน ต่อจากนั้นนะครับเราจะนำเอาน้ำที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยมาลดลงในปุ๋ยหมักของเราเพื่อที่จะทำการให้ความชื้นตัวนี้ค่อยๆลดอย่าเพิ่งให้เยอะจนเกินไป เมื่อเราเติมน้ำลงไปแล้วให้เราลองคนดูก่อนเพื่อที่จะให้ความชื้นเนี่ยกระจายตัวให้ดี ถ้าเกิดความชื้นยังไม่ได้เราก็สามารถที่จะเติมน้ำส่วนที่เราผสมไว้แล้วลงไปอีกได้ หลังจากที่เราผสมเข้ากันดีแล้วให้ความชื้นอย่างสม่ำเสมอแล้วเราสามารถทดสอบปุ๋ยหมักของเราได้ลักษณะของปุ๋ยหมักก็คือเราสามารถที่จะกำให้มันติดกันเป็นก้อนได้เวลาเราใช้มือขยี้เขาก็จะแตกออกจากกันหลังจากที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะนำไปบรรจุในกระสอบเพื่อทำการหมัก หลังจากที่เราบรรจุใส่ถุงเรียบร้อยนะครับเราก็จะใช้เชือกรัดปากถุงยกไปเก็บในที่ร่มเพื่อไม่ให้โดนแดดโดนฝนต่อจากนั้นเราก็จะใช้เวลาหมัก7วันเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยสำหรับวิธีเช็คนะครับการทำปุ๋ยหมักแบบเร่งด่วนโดยปกติแล้วความร้อนเขาจะมีส่วนน้อยมากสามารถที่จะตรวจสอบได้โดยการใช้มือสัมผัสหรือการใช้มืออังด้านข้างกระสอบก็ได้ถ้าเกิดเย็นแล้วนะครับเราสามารถที่จะนำไปใส่พืชผักหรือนำไปใช้งานอย่างอื่นก็ได้แต่ถ้าเกิดยังมีความร้อนหรืออุณหภูมิยังสูงเกินไปอยู่เราควรที่จะให้เขาเย็นตัวลงก่อนลักษณะของปุ๋ยหมักที่เป็นแล้วก็จะมีความละเอียดมากขึ้นมีสีของพวกจุลินทรีย์หรือเชื้อรานะครับที่เป็นสีขาวมาปนด้วยอุณหภูมิจะมีความเย็นแล้วเป็นอุณหภูมิปกติแล้วเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย ลักษณะการนำไปใช้งานนะครับเราสามารถที่จะนำไปโรยบริเวณรอบๆโคนต้นของต้นไม้ที่เราปลูกหรือจะเป็นบริเวณแปลงปลูกเราก็สามารถที่จะนำไปโรยแปลงปลูกของเราได้นะครับหรือจะเป็นพืชผักในกระถางไม้ดอกไม้ประดับเราก็สามารถที่จะโรยบนกระถางได้เช่นเดียวกันปริมาณในการใช้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของต้นไม้ที่เราจะนำไปใช้งานด้วยอย่างกระถางหนึ่งก็เราก็ใช้ประมาณ1กำมือปุ๋ยหมักสูตรนี้เราสามารถให้ได้ทุก2สัปดาห์เพื่อเป็นการเร่งการเจริญเติบโต และนอกจากนั้นแล้วนะครับเรายังสามารถที่จะนำไปผสมดินปลูกนำไปเตรียมแปลงปลูกได้ซึ่งเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้กับพืชทุกชนิดนะครับแล้วก็ทุกช่วงอายุการเจริญเติบโต สำหรับประโยชน์ของปุ๋ยสูตรนี้นะครับก็คือเป็นการเติมธาตุอาหารลงไปให้กับพืชให้พืชสามารถที่จะนำธาตุอาหารที่มีอยู่ในปุ๋ยหมักเนี่ยนำไปใช้งานได้อย่างรวดเร็วเพื่อช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตช่วยในการติดดอกออกผลได้ดีขึ้นนอกจากนั้นแล้วนะครับยังเป็นการเติมอินทรีย์วัตถุลงไปในดินเพื่อที่จะให้ดินมีความร่วนซุยสามารถอุ้มน้ำได้ดีรักษาความชื้นได้ดีแล้วก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์สำหรับการเจริญเติบโตของพืชด้วยปุ๋ยหมักสูตรนี้ยังสามารถที่จะทำได้ง่ายแล้วก็ใช้เวลาหมักไม่นานก็สามารถนำไปใช้งานได้ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านต้องการทำปุ๋ยหมักเอาไว้ใช้งานแต่ไม่มีเวลาหมักนานแล้วก็ท่านต้องการจะใช้แบบเร่งด่วนท่านสามารถที่จะนำเอาสูตรนี้ไปทำปุ๋ยหมักแบบเร่งด่วนและนอกจากนั้นแล้วนะครับยังถือว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยมาใช้ในการบำรุงต้นพืชของเราได้และยังเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่สามารถที่จะทำไว้ใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะครับลดการพึ่งพาสารเคมีลงไปอีกทางหนึ่งสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาเทคนิคการทำปุ๋ยหมักแบบเร่งด่วนเทคนิคนี้ไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานดูได้เทคนิคการทำปุ๋ยหมักแบบเร่งด่วนเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ